สวัสดีครับ สวัสดีครับ แวะมาทักทาย แวะมา พบปะพูดคุยกับทุกท่านครับวันนี้ ขอบคุณครับผม ขอบคุณเพื่อนขอบคุณซื้อครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ วันนี้วันเสาร์วัน พักผ่อน ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนทำอะไรก็ขอให้มีความสุข วันนี้ผู้จัดก็แวะมาทักทาย ไม้กำลังใจกับทุกท่านทุกพื้นที่เนาะช่วงนี้อากาศร้อนก็จะลืมรักษาสุขภาพนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ เรื่องของสุขภาพ ต้องมาก่อนสุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพราะเพื่อนยังน้อยครับผมมาเป็นเพื่อนกันเนาะขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับที่กดเป็นเพื่อนครับผมขอบคุณครับเพื่อนยังน้อยอยู่ครับผมท่านคือ เพื่อนที่ดีต่อผมนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่ได้เป็นเพื่อนนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับผมเป็นช่องน้อยๆครับผมนะครับวันนี้อาจจะไม่มีสาระแต่วันหน้าไม่แน่ครับผมอาจจะมีสิ่งดีๆมาฝากทุกท่านทุกเสื้อก็ได้นะครับแต่วันนี้เรามาเป็นเพื่อนกันก่อนครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกเสื้อขอบคุณทุกแรงแรงใจครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ